เอออ่าพี่แกะแกะเลยแกะก็เลย
นี่ค่ะ โอเค
ให้ดูก่อน เดี๋ยววิธีประกอบพี่ดูจากคลิปก็ได้ ผม
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้เขาเดี๋ยวส่งมาให้เขาแล้วค่ะ
ทำคลิป เออเออผมมีคลิปประกอบอยู่
มันไม่ยากอะ
ไม่ยากหรอกพี่ นี่แป๊บเดียวแหละ ถ้าลูกน้องอยู่ประกอบไม่อยู่มันไม่อยู่นี่
พอเผอิญ จะใช้วันพรุ่งนี้ไง
อ๋อแต่ว่าพี่ต้องใส่น้ำเครื่องก่อนนะ
อ่าเนี่ย
เพราะว่าน้ำมันเครื่องยังไม่ยังเป็นเครื่องใหม่ยังไม่มีเติมน้ำมันเครื่อง
อ่า
อ่ามาดูพี่
อ่า ดูได้เลยค่ะ
อืม
อันนี้ตัวเครื่อง
มันก็เนี่ยเวลาประกอบพี่ก็เอาก้อนนี้ออกก่อนใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เอานี่ออกมาอันนึงแล้วก็ใส่ด้ามเนี่ย ไอเนี่ย
ไม่ยาก
เนี่ยด้ามอันจอยดอเนี่ยนะ
เติมน้ำมันเครื่อง
เออนี่เดี๋ยวนี้เนี่ย พี่เอาเนี่ยออกเอาฝาเนี่ยออกพี่
ตัวนี้ใช่ไหมคะทั้งตัวบนหรือตัวล่างด้วย
เออก็นั่นสิแล้วเอา เอาเอาอันบนออกอย่างเดียว
อันเนี้ยนะคะ
แล้วก็อันนี้ใส่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
แล้วก็ประกบประกบเนี่ย ประกบก็อย่างเนี้ยเอานิ้วประกบบนนะ
อ๋อ
แค่นี้เอง
อ๋อคือถอดอันนี้ขึ้น
ถูก
อันนี้วาง
ถูก
และอันนี้ฟั่มประกบ
อ่าถูกแล้วจะพี่ก็ตำแหน่งไหนก็พอได้ตำแหน่งที่ก็ล็อกเลย
ค่ะ
เออ
อันนี้ใช้น้ำมันอะไรคะเฮีย
น้ำมันเบนซินครับ
เบนซินต้องไม่ต้องผสมอะไรใช่ไหม
เก้าหนึ่งธรรมดาไม่อันนี้เครื่องสี่จังหวะไม่มีออโต้ลูป
ไม่ต้อง อ๋อ
อืม
แต่สำคัญคือห้ามลืมเติมน้ำมันเครื่องนะ
เออถ้างั้นมันไม่
ห้ามลืมเติม
ว่าน้ำมันเครื่องมันมันยังไม่ได้เติมเครื่องใหม่
ทำงาน ชาร์จเครื่องไง
อ๋อโอเคค่ะ
เออต้องเติมน้ำมันเครื่องซื้อน้ำเครื่องไงรถรถมอเตอร์ไซค์สักลิตรนึง
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ไอ้สี่จังหวะนะพี่นะ
ค่ะ
เออ เติม อันนี้โอเคจบ อันนี้แกะให้ลูกค้าดู ไอ้บอลโฟสอะแวว
คือของ นี่ใช่ป่ะ
คัตเตอร์เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ย
ไอเออเอออันนั้นเดี๋ยวแกะออกให้ดู
ใช่ป่ะ คัตเตอร์
จุดเฟืองปรับไปเนี่ย
ไม่หรอกเฮียถามไปก็เผื่อไปนู่นแล้วไม่ต้องไปงง
หน้าตาเป็นอย่างไงพี่เออนี่หน้าหน้าตามันนี่มันไปดูนี่ได้มาดูนี่ก็ได้เออเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่พี่มาดู
หัวมัน
เนี่ยเนี่ย มันจะมีรูน็อตอยู่เนาะสี่รูอ่ะ
คือตัวนี้ใช่ไหม
เออ เนี่ยมันเอาตรงเนี้ยสี่รูมายุดเนี่ยมายุดเนี่ย ยุดแบบเออนั่นแหละ แกะเลยแกะก็ดูเลย
อ๋อคือตัวนั้นใส่แล้วก็ด้ามนี้สวม
เออล็อกเป็นขั้นเป็นขั้นเนี่ย
เออเออใช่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  นั่นแหละพี่เข้าใจเลยเนี่ยแป๊บเดียว
หัวมัน
อ้าวยกขึ้นมาเลยยกให้คุณลูกค้าดูเลย
นี่หัว
เนี่ยพี่วางนี่ตรงนี้เออ
หัวอ่ะ
นั่นแหละน็อตก็ขัน
รอบนั้นเนี่ยสี่ตัว
สี่ตัว เอาน็อตนี้ก็ได้อันนี้น็อตก็แถมมาก็เองก็เกินไปไม่เป็นไร
เอาอันนี้แถม
เออพี่เอาน็อตนี้เลยน็อตของมันเลย
อันนี้เลยเหรอหรืออันนี้เลยเอาอันนี้เลย
นี่เอาเออน็อตนี้ใส่เลยจบเลยสี่ตัว
มันถึงวางข้างหลังเนาะ
เออแล้วก็ด้ามก็ต่อกันเป็น
เออ ด้ามก็ต่อแล้วแต่พี่ใช้ความยาวเท่าไหร่แล้วแต่พี่เอ๋
อ๋อต่อคือต่อแล้วแต่สั้นยาว
ใช่แล้วแต่งานสั้นจ้ะ
ถูกต้องอ่านยาวพี่ก็ต่อทีละเม็ดแปดนั่นแหละ ห้าเม็ดนั่นแหละต่อกันอะ
โอเค
ลองต่อดูก็ได้เนี่ยถ้าพี่เออเดี๋ยวจะได้เข้าใจดึงมาสักอันหนึ่งพี่ดึงออกมาสักท่อนหนึ่ง ไอ้ก็ดึงลูกค้าดึงไม่เป็นไรไหม
อ่า ได้อ่ะนั่นแหละ
อืม พี่กดนิดนึงกดปลายนิดนึงสองข้างเออ
นั่นแหละเออล็อกแค่นี้แหละ
เออไอ้ล็อกเออจบแค่นั้นเลยพี่
ต่อไปสามด้ามสี่ด้ามห้าด้ามอ่าแล้วแต่
แล้วแต่พี่เองพี่ต่อกันหมดได้ต่อได้หมดทุกต้นแหละ
เจ๊แล้วนี่หนูก็เข้าได้นะ
ตัวยาว
แต่ใบใบใบนู่นอ่ะใบเนี่ยต้องนั่น
หัวมันเชิด
ใบนี่ต้องมัน
น้ำโมออกไปลูกไม่ใช่ของเล่น ออกไป มันเหยียบได้ไงลูก
อืม
ไม่แค่ ไม่ออกเลยค่ะ
โอเค